ทีนี้ไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของสมาคมเซปักตะกร้อค่ะ อีกหนึ่งสมาคมที่ก็เป็นความหวังในการคว้าเหรียญรางวัลในการแข่งขันซีเกมนะคะ ล่าสุดนี้ร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ
ค่ะ
ก็ได้ตรวจความพร้อมของสนามเซปักตะกร้อค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะในการเยี่ยมชมสนามสำหรับการแข่งขันเซปักตะกร้อแล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาด้วยนะคะ ก็นำโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะ รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ในฐานะประธานคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เดินทางไปลงพื้นที่ตรวจความพร้อมของศูนย์กีฬาเทศบาลนครปฐมนะคะตำบลห้วยจระเข้อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้เป็นสนามจัดการแข่งขันเซปักตะกร้อในมหกรรมซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นี้นะคะ โดยโรงยิมแห่งนี้ค่ะมีความจุ สี่พัน ที่นั่ง จะเป็นเวทีสำคัญในการชิงชัย สิบเอ็ด เหรียญทองของทีมชาติไทยนะคะ ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด อีเวนต์นะคะสำหรับกีฬาเซปักตะกร้อ นักกีฬาไทยของเราลงครบทุกอีเวนต์นะคะ หลังจากการตรวจความพร้อมเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าประชาชนชาวนครปฐมต่างรอคอยการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้อย่างมากค่ะ แล้วก็ยืนยันว่าการแข่งขันเซปักตะกร้อในครั้งนี้จะเปิดให้ประชาชนเข้าชมฟรีด้วย เพื่อให้คนไทยได้มีส่วนร่วมในการเชียร์ทัพนักกีฬาอย่างเต็มที่ และหากจังหวัดนครปฐมต้องการสนับสนุนเพิ่มเติมในด้านใดก็สามารถเสนอเข้ามาได้ทันทีเลยค่ะ เงินกองทุนกีฬาแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยมีเยอะนะคะ มีหลายพันล้านบาทค่ะ หากสามารถช่วยจังหวัดได้ ตนก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่ค่ะทั้งนี้ก็ได้ให้กำลังใจนักกีฬาตะกร้อทีมชาติไทยนะคะ พร้อมกับแสดงความเชื่อมั่นว่าทีมเซปักตะกร้อจะประสบความสำเร็จในการแข่งขัน และคว้าเหรียญทองได้หลายรายการนะคะ ทางด้านของนายอรรถกรค่ะ กล่าวว่าได้หารือกับการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่หลายครั้งนะคะ ถึงการแข่งขันเซปักตะกร้อในมหกรรมซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม นี้ ว่าจะใช้สนามใดระหว่างรังสิตในจังหวัดปทุมธานีกับจังหวัดนครปฐม และเมื่อสอบถามทางนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครปฐมก็ได้รับการยืนยันว่าพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ขณะที่รังสิตเนี่ยมีการจัดการแข่งขันกีฬาอีกหลายชนิดอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อสนามแข่งที่นี่มีความพร้อม บวกกับการหารือกับสมาคมก็มีความเห็นที่ตรงกันนะคะ ก็ตัดสินใจที่จะใช้สนามจังหวัดนครปฐมนี่แหละค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายังกล่าวต่อด้วยค่ะว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเจ้าภาพซีเกมมานาน สิบแปด ปี ทำให้การแข่งขันครั้งนี้มีความหมายเป็นพิเศษ และต้องการความร่วมมือจากทุกฝ่าย โดยเฉพาะพี่น้องชาวนครปฐมนะคะ ที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศ ขอแรงทุกคนร่วมกันทำให้นานาชาติเห็นว่าคนไทยพร้อมทั้งสนามแข่งขันและการให้การต้อนรับในฐานะเจ้าภาพค่ะ แล้วก็มีการกล่าวติดตลกด้วยนะคะ บอกว่า สิบเอ็ด รายการแข่งขันสำหรับเซปักตะกร้อไม่ได้กดดันนะคะ
ค่ะ
แต่ขอเหมา สิบเอ็ด เหรียญทองเลย ไม่กดดัน
ไม่กดดันเลย
ค่ะ
ก็สอดคล้องกับที่ก่อนหน้านี้พันตำรวจโทสืบศักดิ์ผันสืบนะคะหรือพี่โจ้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ได้เป็นตัวแทนในฐานะของผู้จัดการทีมชาติไทยนะคะ
ค่ะ
รายการเซปักตะกร้อเนี่ยไปร่วมแถลงข่าวงาน
อืม
Meet the Press ที่พบปะสื่อมวลชนเป็นตัวแทนของสมาคม
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าไทยส่ง สิบเอ็ด อีเวนต์หรือ สิบเอ็ดรายการตั้งเป้ากวาดทั้ง
อืม
สิบเอ็ด รายการนั่นเองค่ะ
ค่ะ มั่นใจทั้งผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ ผู้จัดการทีมเซปักตะกร้อนะคะ
ค่ะ
บอกว่าขอเหมา สิบเอ็ด เหรียญ หนึ่งในนั้นก็เหตุผลมาจากเรื่องของการที่เราเป็นเจ้าภาพด้วย เสียงเชียร์จากแฟนๆกีฬาชาวนครปฐมแล้วก็ชาวไทยทั้งประเทศเนี่ยน่าจะเป็นกำลังใจชั้นดีเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ รอติดตามเชียร์กันได้ค่ะ
ค่ะ